ศึกษาเรียนรู้นะครับ เราต้องสนใจในเรื่องวิธีการว่าเขาทำยังไงนะครับ แล้วก็โซเชียลหรือว่าแพลตฟอร์มไหนที่กำลังมาแรงนะครับ ก็ควรที่จะศึกษาด้วยนะครับ วิธีการทำ ออนไลน์ในรูปแบบต่างๆนะครับ อย่างเช่น แพลตฟอร์มฟรีต่างๆนะครับ ดีที่สุดนะครับ แพลตฟอร์มฟรีต่างๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเป็นการเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยในตัวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับ ยิง ad โฆษณาต่างๆนะครับทำให้มัน เสียค่าใช้จ่าย โดยเปล่าประโยชน์นะครับ ในเมื่อมันมีช่องทางฟรีที่สามารถที่จะดันธุรกิจหรือว่าช่วยเอามาโปรโมทได้นะครับ เพราะนั้นก็ เราก็เอาช่องทางฟรีนะครับ ช่องทางฟรีนี่แหละ ที่จะช่วยในการ ดัน ของของเราที่มีอยู่นะครับ ให้คนอื่นรู้จักหรือว่า ทำการตลาดนะครับ ไปสู่คนที่อยู่ ต่างจังหวัดอยู่ภาคอื่นนะครับ โดยการ ใช้สื่อออนไลน์นะครับ ที่จะทำตลาด เพราะนั้นก็ มาศึกษาเรียนรู้นะครับ มาศึกษาเรียนรู้ตามช่องทางต่างๆ ที่เขามีอยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะ ยังไม่เข้าใจวิธีการทำออนไลน์ว่าเขาทำยังไงนะครับ บางคนอาจจะ รู้ในเรื่องของวิธีการใช้งานอย่างเดียว แต่วิธีการทำ นะครับ ยังอาจจะยังไม่ทราบนะครับ คือเราต้องรู้เบื้องหลังหรือว่าหลังบ้านของเขาด้วยนะครับ ว่า เขาทำยังไงนะครับ การทำวิดีโอ การทำคลิปวิดีโอ การตัดต่อต่างๆนะครับ เราต้องรู้เบื้องหลังหรือว่าหลังบ้านของเขาว่าเขามี ใช้แอปอะไร ใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ในการ ทำคลิปให้มันดีให้มันโด่งดังนะครับ อย่างเช่น TikTok นี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับ TikTok มีเครื่องมือเยอะแยะให้เรา ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้องนะครับ ซื้อกล้องที่มันมีราคาแพงๆนะครับ ซื้อกล้องราคาแพงๆเพราะว่า เรามี TikTok นะครับ เรามี TikTok ที่จะช่วย ดลบันดาลให้เราทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไปซื้อครีม ไม่ต้องไปซื้อ อะไรต่างๆนะครับ ที่ทำให้เราดูดีขึ้นนะครับ เพราะว่า TikTok เขามีให้หมดแล้วนะครับ เราไม่ต้อง ลงทุนอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าเอาตัวเองเข้ามานะครับ เอาตัวเองเข้ามาพัฒนาตัวเองนะครับ ให้มันเยอะๆ เพื่อที่จะให้เราเก่งขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับทุกคนไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต้องสำคัญเลยก็คือต้อง ซ้อม พัฒนาฝึกฝนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก่งนะครับ เมื่อไหร่เก่ง ก็เมื่อคนอื่นรู้จักเรา เยอะๆหรือว่าเรามีของสามารถที่จะปล่อยของออกได้นะครับหรือว่า เรามีเงินมีทอง พอสมควรแล้วในช่องทางออนไลน์นะครับนั่นก็คือ เราเมื่อนั้นเราประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายหรือว่าจุดประสงค์ที่ แผนที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับว่าเราต้องการอะไรในการเล่นออนไลน์นะครับ เพราะนั้นก็ แล้วแต่จุดประสงค์ของหลายท่านนะครับบางท่านก็มาเล่นเพื่อผ่อนคลาย บางท่านมาเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับบางท่านมาเล่นคนอื่นเขาเล่นก็เข้ามาเล่นด้วยนะครับแต่ ก็มีหลายคนนะครับมีหลายคนที่คิดไว้ว่ามาเล่นเพื่อต้องการที่จะ ขายของ นะครับ ทำธุรกิจ หรือโปรโมทผลิตภัณฑ์โปรโมท สินค้าของเรานะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่า มันมีช่องทางที่อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ นั่นก็คือช่องทางออนไลน์เพราะฉะนั้นเรานะครับ เราก็ใช้ช่องทางนี้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน นะครับไม่ว่าเราที่อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้นะครับและที่สำคัญเลย เราสามารถที่จะส่งไปได้ทั่วประเทศนะครับอยู่จังหวัดไหนอยู่ต่างประเทศอยู่ ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถ คือสำคัญเลยเราต้องมีของ นะครับมีของที่สามารถที่ส่งไปต่างจังหวัดได้หรือต่างประเทศได้ยิ่งดีเลยนะครับคุณสมบัติเป็นยังไงครับ มันก็ต้องไม่เป็นของเหลวหรือว่าเป็นของหนักนะครับ ของที่เราต้องการที่จะขายใช่ไหมครับต้องการที่จะขายเนี่ยคือคุณสมบัติอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นของอย่างใดอย่างหนึ่งที่มัน สามารถที่จะส่งไปต่างจังหวัดหรือส่งไปต่างประเทศได้นะครับมันต้องเป็นแบบ ไม่ใช่ของเหลวไม่ใช่ของหนัก เป็นของที่ส่งผ่านช่องทางหรือการขนส่งทาง ระบบขนส่งต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยได้ง่ายนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ต้อง ลองดูนะครับลองเลือก ของหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันต้องมีน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถที่จะส่งไปต่างประเทศหรือส่งต่างจังหวัดได้นะครับ ง่ายได้ แล้วก็เป็น ของเล็กๆนะครับ ของเล็กๆแต่คุณค่าหรือว่าราคามันสูง นะครับ ต้องคุณค่าหรือว่าราคามันสูงด้วย เพื่อที่จะเราได้ กำไรนะครับ เราจะต้องได้กำไรในของที่เราส่งให้ลูกค้า หรือว่าของที่เราขายในแต่ละครั้ง ในแต่ละออเดอร์นะครับ เราต้องได้กำไรพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดดูนะครับว่าเราจะขาย เราจะทำอะไรนะครับ เราจะทำอะไรดี สำคัญเลยนะครับ ของที่เราคิดหรือว่าต้องการที่จะเอามา ส่งให้คนอื่นนะครับ หรือว่าต้องเอามาขายเนี่ย มันต้องมีราคา ต้องมีคุณค่า ต้องมีคุณภาพนะครับ ที่จะส่งไปให้ ที่จะขายเพื่อที่จะมีผลกำไรนะครับ เพื่อว่า ในหนึ่งวันเราอาจจะมีหลายออเดอร์ หรือว่าออเดอร์เดียวนะครับ มันก็จะคุ้มในการ ที่เราออกมาโปรโมทหรือว่าออกมาขายของนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ออกมาแนะนำนะครับ ไม่แนะนำอย่างเดียวนะครับ ตัวช่างเบิร์ดเองก็ มีของที่จะมาขายด้วยนะครับ มีของที่มาขายด้วย เพราะฉะนั้นก็ พัฒนานะครับ ฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะให้คนอื่นรู้จักเราเยอะๆนะครับ รู้จักเราเยอะๆ วันนี้ถึงแม้ว่ายังไม่มีคนสนใจนะครับ ยังไม่มีใครรู้จักเรานะครับ แต่นะครับ เราอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ เมื่อวันใดวันหนึ่งเราเก่งขึ้น นะครับ เราเก่งขึ้น เรามีความสามารถขึ้น เรา มีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ วันนั้นเรา อาจจะมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราตั้งความหวังไว้นะครับ เยอะๆ แล้วก็นอกจากตั้งความหวังแล้ว เราต้องพัฒนาตัวเองนะครับ ฝึกฝน มากพอที่จะไปยังจุดหมายปลายทางที่เราตั้งความหวังไว้นะครับ ก็มาแบ่งปันให้ความรู้นะครับ แบ่งปันให้ความรู้ทุกคน ที่สนใจเข้ามา ทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะครับ ยุคนี้สมัยนี้นะครับ ยุคนี้สมัยนี้มัน เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ในการที่จะเอา เรื่องของออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ เลือกว่าเราจะเอาของอะไรมาโปรโมทก็ดูดีๆนะครับ ก็ ประสบการณ์ก็จะสอนเราเองนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ หยิบของอะไรสักอย่างมา ขายดูนะครับ มันก็จะรู้ว่า ข้อดีข้อเสียในแต่ละอย่างนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับก็ลองดูนะครับมันไม่ยาก คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้และเราก็ต้องทำให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นช่างเบิร์ดนะครับ แบ่งปันความรู้ในเรื่องของการซ่อมเครื่องชงกาแฟเป็นหลักนะครับส่วนหนึ่งก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ที่ทำเป็น คลิปวิดีโอไว้ใน TikTok นะครับและก็อีกช่องทางอื่นนะครับ ช่องทางเพจก็มีนะครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับ ไปตามต่อกันได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามี วิชาหรือว่าเรา เดินในช่องทางสายทางนี้อยู่นะครับ เกี่ยวกับช่างนะครับ อาจจะหันเหมาเป็นช่างซ่อมเครื่องชงกาแฟ